สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเส้นทางของความรักรักแท้ EP ที่ 42 นะคะ รักแท้ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครแล้วก็การประสบพบเจอกันจะมาเส้นทางใดได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย รวมถึงอนาคตรักระหว่างคุณกับเขา ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ จะดูดวงอ่านไพ่ส่วนตัวกับอาจารย์ซันยังเปิดรับอยู่นะคะ ก็ให้ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดใต้คลิปนะ สอบถามค่าครูแล้วก็วันเวลาได้เลยนะคะ ฝาก New Channel Sound of Love เอาไว้ด้วยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิป Channel ดึงดูดคลื่นพลังเสียง Channel คลื่นพลังเสียงดึงดูดความรักให้สำเร็จเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็หินสวยๆที่ Instagram ขอไปค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เส้นทางของความรัก รักแท้ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ รักแท้ของคุณ forgiveness จะมาต่อเมื่อคุณให้อภัยตัวเองหรือว่าเมื่อคุณมีความพร้อม ในเรื่องราวของความรักนะคะ ขออนุญาตปิดเพราะว่าโป๊เนาะ โป๊ไม่ได้ละ โอเคค่ะ Divine Feminine นะคะ จะมาเมื่อถึงเวลาเหมาะสมนะคะ Self Respect คนคนนี้เขาจะรักแล้วก็ให้เกียรติคุณเหมือนที่คุณรัก แล้วก็ให้เกียรติตัวคุณเองนะคะไพ่ High Priest ขึ้นด้านหลัง รักแท้ของคุณหนนี้อาจจะเป็นคนต่างศาสนา หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะเอาไว้นะคะไพ่ออกมาบอกว่าท่านเตรียมที่จะส่งมอบรักแท้มาให้คุณ ถ้าใครตอนนี้กำลังอยู่วนลูปอยู่กับเรื่องเดิมๆหรือว่าความรู้สึกเสียใจหรือว่ามันหงุดหงิดใจไม่ได้เจอสักทีไพ่ออกมาบอกว่าให้ปล่อยวางไอ้ตรงนั้นไปแล้วก็โฟกัสกับหนทางใหม่ที่คุณกำลังจะได้ประสบพบเจอเขานะคะ เพราะคนคนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งมอบมาให้คุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คระยะเวลาแล้วก็พลังงานหลักของเขานะคะ รวมถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขากันด้วยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอทราบพลังงานรักแท้ของทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะ เส้นทางของความรักรักแท้ของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่9เหรียญขึ้น คุณคนนี้พลังงานเป็นคนโสดนะคะ เข้ามาแล้วจะทำให้ชีวิตคุณอะ สว่างไสวมีความสุขนะคะไม่ขัดสน โอเคค่ะ Judgment เป็นเนื้อคู่ที่ตามกันมาเกิดนะคะ แล้วก็ยังเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางที่จะได้เจอกันนะคะ หรือว่าเป็นคนแดนไกลนะ The Sun โอ้ค่อนข้างที่จะเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติ เกือบ 100% เต็มนะ ถ้า The Sun ขึ้นนะคะ High Priestess ขึ้นค่ะ มีทั้ง9เหรียญทั้ง High Priestess นะคะ ต้องบอกว่าคู่ของคุณอะ ฐานะร่ำรวยคุณจะเชื่อไหมล่ะนะ ฐานะร่ำรวยอะ ดูสิ มีทั้ง Empress Emperor คนคนนี้เป็นคู่แท้นะคะ เป็นคนที่จะเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณอะ แบบดีวันดีคืนนะ แล้วก็สุขสบาย แต่ทีนี้ว่าอาจจะเกี่ยวกับคนแดนไกลได้ โอ้ไพ่ดีทุกใบเลยดูสิเนาะ The World ขึ้นอีก อนาคตก็ดีนะคะ โอเคค่ะ อยากจะบอกว่าใครที่ได้เจอคลิปนี้คุณโชคดีมากๆนะ เพราะว่ารักแท้ของคุณหนนี้ค่ะ เขามาตามแรงอธิษฐานที่คุณเสนอไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะคะ ขออนุญาตวางตรงนี้นะ กลัวมองไม่เห็นกันนะ เขามาตามแรงอธิษฐานที่คุณอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นั่นเองนะคะ ในเรื่องของบุคลิกลักษณะหน้าตานะคะ เขาหรือเธอคนนี้คุณตั้งเป้าว่าอยากได้เจอคนแบบไหนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณน่ะเกินกว่านั้นนะคะ เกินกว่าที่คุณขอพรเอาไว้นะ จนคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะไปไหมเนาะจะเหมาะสมจะคู่ควรไหมเหมาะสมและคู่ควรกับคุณมากๆนะคะ เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะมอบให้คุณเพื่อเป็นของขวัญของรางวัลให้กับสิ่งดีงามทั้งหลายที่คุณเคยทำมาตลอดชีวิต หรือว่าความเสียใจทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเคย ได้รับมาตลอดชีวิตนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นของขวัญให้คุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเนาะคุ้มค่าเหนื่อย คุ้มค่ากับการอดทน แล้วก็คุ้มค่ากับการที่คุณน่ะยังมีความเชื่อในเรื่องของรักแท้อยู่นะคะหนทางรักแท้ระหว่างคุณกับเขาดูเหมือนว่าทั้งคุณและเขายังไม่เคยเจอกันในชาตินี้ แต่ชาติที่แล้วเคยเจอกันมาก่อนนะคะ ชาติที่แล้วคุณทั้งคู่เคยเจอกันมาก่อน เคยสานสัมพันธ์ เคยตกหลุมรัก เคยสร้างครอบครัว ไอ้ความรักความรู้สึกตรงนั้นนะคะ มันก็เลยติดตาตึงใจ ทำให้คุณในชาตินี้นะคะ แม้ว่าในช่วงแรกอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในความรัก หรือว่าอาจจะผ่านเรื่องราวดราม่าในความรักมามากมาย แต่ทำไมจิตใต้สำนึกลึกๆยังมีความเชื่อ เพราะว่าเขายังอยู่ และเขากำลังจะเดินทางมาเจอคุณนะคะ การเจอเส้นทางความรักระหว่างคุณกับเขา คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางที่เกี่ยวเนื่องกับ คนสูงอายุ ผู้สูงอายุ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานนะคะ เกี่ยวเนื่องกับหน้าที่ที่รับมอบหมาย หรือแม้แต่ไปท่องเที่ยว คุณก็มีเกณฑ์จะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ หรือถ้าใครท่องเที่ยวอยู่ในเว็บเดทต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะโพสต์รูปสถานท่องเที่ยวต่างๆใน Instagram หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณก็อาจจะดึงดูดคนคนนี้เข้ามาเจอกันได้เช่นเดียวกันนะคะ คือมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยอยู่ที่ 40% นะคะ แล้วก็เจอผ่านการเดินทางที่ 60% นะคะ ตัวตนของเขาคนนี้เป็นคนโสด แล้วก็เป็นคนที่ฐานะร่ำรวยนะ เป็นคนเก่งในเรื่องทำมาหากินนะคะ ไพ่เดอะซันขึ้นคนคนนี้เก่งรอบด้าน แต่อาจจะมีอายุที่น้อยกว่าคุณค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติคนคนนี้จะมาแถบตะวันตกได้หมดเลยนะคะ จากประเทศแถบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าไม่ชอบไม่ถนัดทางแนวฝอ คุณก็จะได้เจอคู่ที่เป็นคนไทยนี่แหละ แต่อายุน้อยกว่าคุณเยอะเลย แล้วก็ทำงานเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางไปมาระหว่างประเทศ หรืองานที่เขาทำอะค่ะ จะเกี่ยวเนื่องกับต่างประเทศค่อนข้างที่จะ 90% เลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้อาจจะมาจากครอบครัวที่ไม่ใหญ่มาก ครอบครัวเล็กๆนะคะ แล้วคนคนนี้มีความเข้มแข็ง มีความชัดเจนในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะทุ่มเทให้ถ้าเกิดว่าใครคือเจ้าหญิงหรือเจ้าชายของเขา เพราะว่าไพ่ Empress ขึ้นนะคะ จักรพรรดินีกับองค์จักรพรรดิเนี่ยมาอยู่คู่กันได้มาเจอกันนะคะ ดังนั้นคุณและเขาเป็นคู่อุ้มสม คู่บุญคู่บารมีที่ชาตินี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะต้องได้เจอกันเพื่อที่จะตกหลุมรักแล้วก็อยู่ร่วมกันแบบสุขสบายในวันข้างหน้าด้วย ก็ไม่เกินจริงนะคะ จะว่าขายฝันไหมอ่านตามหน้าไพ่เห็นหน้าไพ่ไหมคะ อ่านตามนั้นเลยนะคะ เปิดสดอ่านตามนี้นะคะ ไม่มีการจะบิดนะ ไม่มีการบิดนะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์การจะต้องเดินทางไปมาหาสู่กันในลักษณะข้ามจังหวัดหรือข้ามประเทศนะคะ ระหว่างคุณกับเขาหนนี้นะคะ ถ้าท่านใดได้เจอแล้วอะค่ะ ก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณในเร็วๆวันนี้ ข่าวดีที่จะได้รับก็อีก 9 สัปดาห์นะคะ ขึ้นไปบวกลบ มีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันแล้ว คุณทั้งคู่จะเป็นคู่ที่ perfect match นะคะ เป็นคู่ที่ลงตัวมาก แม้ว่าจะ ต่างวัฒนธรรมต่างศาสนา แต่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตจะลงตัวมากๆเลยนะคะ หน้าที่การงานเขาหรืออะไรอื่นๆโดยรวมนะคะไพ่อธิษฐานมันขึ้นไพ่ manifest มันขึ้น นั่นหมายความว่าเขาจะมาตามแรงอธิษฐานหรือว่าตาม dream list ของคุณ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า universe หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณเกินกว่านั้นอีกเป็น2เท่านะคะ ก็ดีใจด้วยขอให้คุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้เร็วๆนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์นะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เกี่ยวเนื่องกับคนที่จะต้องอยู่กันคนละซีกโลกนะคะ คนที่อยู่คนละประเทศคนละจังหวัดแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ สำหรับถ้าท่านใดไม่เคยเจอคนคนนี้นะคะ ระยะเวลาการเจอก็จะอยู่ที่ 9 สัปดาห์ขึ้นไปบวกหรือลบ หรือว่าก่อนหรือหลังเดือน 9 ขึ้นอยู่กับว่าคุณพบเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะ ถ้าท่านใดได้ประสบพบเจอก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กันกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอนาคตนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์การแต่งงานไหม มีเกณฑ์การจะได้แต่งงานนะคะ หลังจากเจอกันสานสัมพันธ์แล้วอยู่ที่ 2 ปี มีเกณฑ์จะได้แต่งงานมั่นหมายสร้างครอบครัว ทีนี้การเดินทางมันมีการไหลเวียนไปมาระหว่างคุณกับเขา มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศ หรือคู่ของคุณอาจจะเดินทางไปมาหาสู่นะคะ หลังจากแต่งงานแล้วอยู่สักระยะหนึ่ง แล้วถึงจะตัดสินใจนะคะ โยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณ ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณนะคะ จะทำข้อตกลงอะไรกันไว้ เขาก็จะดำเนินการไปตามนั้นเพื่อคุณนะคะ เพราะว่าคนคนนี้มีหัวใจรักที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีกับคุณมากๆ มีความอบอุ่นอ่อนโยนโรแมนติก พลังงานของคน9เหรียญรวมถึง The Sun นะคะ มันมีความสมดุลอยู่ในตัว คือมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัว แต่ในขณะเดียวกันก็มีความสดใสเบิกบาน ทำให้คนอยู่ใกล้ๆเนี่ยรู้สึกทั้งความมั่นคงสบายใจในอนาคต แล้วก็รู้สึกมีความสุขเวลาที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ ก็คงจะอยู่ร่วมกันไปจนแก่เฒ่านั่นแหละ ถ้าคุณได้พบเจอเขาหรือเธอคนนี้ พลังงานคือเป็นคนโสดนะคะ เพราะว่าอายุเขาน้อยกว่าคุณเยอะเลยนะคะ พลังงานเป็นคนโสด แล้วก็ไม่เคยผ่านการแต่งงานนะคะสำหรับคลิปนี้นะ คือคู่ของคุณไม่เคยผ่านการแต่งงาน ไม่เคยผ่านการสร้างครอบครัว แต่ว่าเขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ ในกรณีที่ Empress Emperor มันขึ้นเนาะ ตัวคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าคู่ของคุณน่ะ เขาจะเข้ากันกับลูกของคุณได้ดีนะคะ แล้วก็เขาก็จะค่อนข้างจะ support ตัวคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณด้วย คุณจะไม่ได้เจอในลักษณะ ที่ เอาเปรียบเห็นแก่ตัวนะ คุณจะไม่ได้เจอลักษณะนั้น ถ้าใครดิวอยู่แล้วเจอแบบนั้นนะถอยห่างนะ ไม่ใช่รักแท้ของคุณ รีบตั้งหลักตั้งสติแล้วเดินออกมานะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเดินไปสู่เส้นทาง รักแท้ของคุณที่กำลังจะมาเยือนจะดีกว่านะคะ เอานะน่าที่จะครบถ้วนแล้วนะเดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Angel กันเลยนะคะ Whisper of Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างในคลิปนี้นะ Angel มีอะไรอยากจะบอกทุกท่านที่พบเจอคลิปเส้นทางของความรักรักแท้ คลิปนี้บ้างนะคะ ไหนดูซิอ๋อ Energy ออกมาบอกว่าในเวลานี้แม้ว่าจะยังมองไม่เห็นนะ แต่คุณก็ต้อง acting หรือมีความรู้สึกมีความเชื่อมั่นว่าคุณได้เจอเขาแล้วนะคะ แล้วคุณสามารถที่จะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้คุณเกิดความมั่นใจ แต่อาจารย์ซันแนะนำว่าอย่าขอย้ำๆซ้ำๆเดี๋ยวมันจะช้านะคะ Energy ออกมาบอกว่าให้ ส่งพลังงานแห่งการให้ให้กับ ตัวเองและผู้อื่นบ้างนะคะ เช่นเอาง่ายๆเลย ส่งพลังงานยังไงให้ดึงดูดความรักเร็วขึ้น ตื่นเช้ามาขอบคุณ ขอบคุณตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขอบคุณความรักจากคนรอบข้างนะคะ ขอบคุณความรักที่ฉันเคยได้รับมาจนตลอดชีวิต นี่แหละง่ายๆ แล้วคลื่นความถี่ตรงนี้นะคะ จะดึงดูดให้คุณได้ประสบพบเจอรักแท้นะคะ ที่สุดแสนจะโรแมนติกของคุณที่เขากำลังจะปรากฏตัวในเร็วๆนี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ